ลำดับต่อไปเรียนเชิญ เจ้าภาพกับเจ้าภาพจุดเทียน ยอดบายศรีเลยนะครับ สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชา มหาโภคาติวโหอิมังมาลังบุพังอาคีทานังปาติปังพุทธเสปูเชมะธัมมเส ปูเชมะสังฆเสปูเชมะยาวนิพานะปัจจโยโหตุปัจจโยโหตุปัจจโยโหตุ สาธุเด้อยามผู้ขาไตปะทุขอให้หูผู้ขางามเหมือนดังหูพระเจ้าองค์ตันยามผู้ขาไตน้ำมันขอให้หู